ได้มีพระเมตตาห่วงใยในความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชน ทรงประทานแนวทางแก้ปัญหาความยากจน โดยน้อมนำเอาแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนจนทำให้ประสบนิกรชาวตำบลวังทองอำเภอบ้านดุง มีอยู่มีกินตลอด
ดูครับภาพจากที่เรามองเห็นด้านหน้านะครับ เป็นภาพของพี่น้องคนต้นแบบตำบลวังทอง รวมทั้งส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจ ข้าราชการส่วนปกครองข้าราชการส่วนการศึกษานะครับ วันนี้ทางด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขต3นะครับหรือว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต3ก็ได้นำโดยท่านนิคมผิวนวล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังทองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าหลวงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกำแม่ นะครับวันนี้ร่วมกับพี่น้องส่วนราชการทุกภาคส่วนและก็พี่น้อง คนต้นแบบ ในตำบลวังทองเราด้วยนะครับส่วนท้องถิ่นส่วนปกครองนั้นนำโดยท่านนายอำเภอบ้านดุงท่านมานิตเทียนทองนะครับ ก็ ท่านบอกว่าเกี่ยวข้าวผม
เอาสวอพวกก็ได้ อาจารย์ว่าเสียว
ห้ามเสียวนะเสียวแล้ว
เอา
เอาครับกวิธีเลยกับเขาสู่วิธีเลิกงามยามดีเนาะครับเนาะเอาพร้อมแล้วเตรียมตัวกราบบนเลยครับเด้อ กราบ เอาครับต่อไปบูชาดอกไม้พร้อมพอพามเด้อ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปุชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปุชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปุชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุสักเกกาเมจรูเปจริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตรุวนาคาหาเนเกวัตุเมเกเต ภุมาจยันตุเทวาจรตรวิสเมยคาคันทปนาคา เตทันตาสันติเกย